ก็สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนคนรักสั้นนะครับผมกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถ รายการที่มีการแนะนำรถ 44 42 ออฟโรดและการจัดส่งเมการายการนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อ รีวิวการตกแต่ง 44 42 ออฟโรดและการจัดส่งนะส่วนใครจะทำก็ทำนะแต่ผมไม่ทำตรงไหนผิดกฎหมายอย่าไปทำมันนะพี่น้องประชาชนที่รักสั้นนะตามยุทธศาสตร์การจัดตกแต่งรถนั่นแหละตรงไหนดีทำตรงไหนช่วยเหลือสังคมได้ช่วยนะถ้าเข้ามาดูก็จูงลูกจูงมือจูงหลานอะไรน่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะที่บ้านเข้ามาดูด้วยกันนะรายการไอตินมันดีดีจริงผมบอกให้นะเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเข้ามาดูก็กดเลยนะนะเชีย สวัสดีครับพี่ชาว 4442 ออฟโรดและการจัดส่งเมกาสไตล์นะครับผมวันนี้น้าตินกลับมาพบกับพี่ๆในสเต็ปรถอันหล่อเหลาเรียกว่าเน็ตไอดอลของเมืองไทยของเราเลยนะครับผมนั่นคือรถของน้ายีนนะครับ kantinan รถสวยๆรถหล่อๆจากภาคเจ้าตลาดมาสู่ The Ford นะครับคันนี้สีขาวหล่อพี่ๆทุกคนย่อมรู้จักดีและผ่านสายตากันมาเป็นอย่างดีสำหรับสาย 44 กันเลยนะครับผมจะเป็นยังไงทำที่ไหนทำเท่าไหร่หมดเท่าไหร่แต่น้าตินกระซิบบอกเลยนะครับผมรถคันนี้มาในสเต็ป Iron Man full set ปากเป็ดทอดกันเลยนะครับผมตามมาครับเดี๋ยวน้าตินจะจูงมือพี่ๆทุกท่านแล้วเหลาให้ฟัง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  มาเริ่มกันที่เจ้าฟอร์ดเสือขาวลำนี้นะครับผมเป็นรถของน้ายีนในนามโคราชนะครับผมที่มาพร้อมกับสเต็ปหน้า 3 หลัง 2 นะครับสเต็ปสวยๆ full set ปากเป็ดทอดที่มากับเครื่อง 2008 จัมโบ้นะครับผมในระบบ 44 สตีนนี่เลยนะครับพี่น้องครับผมแน่นอนครับเมื่อมีการยกนะครับผมรถคันนี้ปีกนกต้องตามมานะครับรถคันนี้ใช้ปีกนกต้นกล้างานหนาๆกับค่ายเมืองไทยนะครับค่ายต้นกล้าเหล็กหนาชั้นดีสีสันสวยงามนะครับสีครีมเอามาตัดกับช่วงล่างได้เป็นอย่างดีนะครับและต่อจากนั้นครับได้ทำการเชิญโช้คหน้านะครับผมในระบบ Mono Tube Profender นะครับปรับแปรระดับเอามาปรับ strut ขึ้นเป็น 3 นิ้วเลยนะครับพี่น้องครับส่วนด้านหลังนะครับผมได้ใช้โช้คหลังงาน Iron Man Cell Pro นะครับตัวนี้สวยงามและลงตัวครับแต่ด้านหลังนะครับผมได้ใช้ก้อนรองปรับองศานะครับในระบบ 2 นิ้วกันเลยทีเดียวครับคุณพี่ ต่อมาที่ส่วนการ drop เพลานะครับผมเมื่อมาถึง step นี้นะครับมีความจำเป็นอย่างสูงที่ต้อง drop เพลานะครับผมและนายยีนได้เลือกใช้ชุด drop เพลาขับหน้าในงานสั้น 4x4 นะครับผมและต่อมาบวก plus กับลูกหมากกันโคลงงานสั้น 4x4 เช่นกันนะครับ และส่วนท่อระบายอากาศนะครับนายยีนได้เลือกใช้ท่องาน TJM งานเท่งานดีงานหนักที่ไม่ซ้ำใครนะครับและบอกตรงนะครับตัวนี้กำลังมาด้วยความที่เสียงเพราะเป็นเอกลักษณ์และความสวยเนียบในงานสแตนเลสอันนี้อลังการกับงาน TJM จริงๆครับ และส่งต่อมาที่ด้านหน้านะครับผมกับชุดกันชนหน้างานหล่องานเนียบหน้าตาดีที่มองกี่ทีก็ไม่เบื่อไม่เบื่อนะครับผมกับชุดกันชนหน้างาน Iron Man 3 Loop 3 Loop หล่อลงตัวสวยอันนี้ไม่ต้องบอกใครกันเลยนะครับคุณพี่ดูความหล่อนะครับที่หน้าไม่ยักและทักได้นะเจ้าสาวๆนะครับที่ไม่ได้มาตัวเปล่าครับมากับสปอตไลท์สุดสวยนะครับผมในขนาด4นิ้วจำนวน2ดวงกันเลยนะครับคุณพี่ และส่วนปราการด้านข้างนะครับผมได้นำกันชนอย่างสวยงาน Iron Man อีกแล้วนะครับคุณพี่ที่มาพร้อมกับไซเดียวนะครับเอามาทำหน้าที่ปกป้องห้องโดยสารนะครับจากโขดหินรากไม้และเนินในการเข้าพื้นที่เข้าธรรมชาติและเข้าการลุยการปีนป่าตรงนี้สวยงามและลงตัวนะครับหน้าตาจะเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ Iron Man เลย และตัดกลับมาที่ step หลังนะครับผมเป็น step แรกเริ่มนะครับกับกันชนหลังทรงโอบงานไทยราชรีงานบ้านโป่งบ้านโป่งนะครับตรงนี้สวยงามหล่อดีนะครับแต่ปัจจุบันนะครับคุณพี่ยินหรือนายยินของเรานะครับหรือเน็ตไอดอลของชาว 44เรานะครับผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นงานกันชน jungle งานสวยงานหล่อแต่ตรงนี้มองตรงนะครับเนี้ยบหล่อลงตัวจริงๆมีร้อยให้ร้อยมีพันให้พันกับ step นี้เลยครับ และความหล่อด้านหลังกระบะนะครับผมรถคันนี้ได้ทำการติดตั้ง roll bar ทรง FX4 นะครับที่มาจากศูนย์หรือมาจากโรงงานฟอร์ดเลยนะครับเป็นทรงใหม่ล่าสุดที่ให้ความโดดเด่นในสไตล์สายลุยสาย 44 ได้เป็นอย่างดีครับและสิ่งสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่พาตัวเข้าพื้นที่นะครับนอกจากการขับเคลื่อน4ล้อแล้วรถคันนี้ยังทำการติดตั้ง winch ในระบบ 13,500 ปอนด์นะครับเป็นงาน Blackbull นะครับงานสวยงานดำตรงนี้ซ่อน winch ไว้ภายในด้านหน้ากันชนนะครับผมที่มีช่องแขวนรัง winch ไว้นะครับและมีการแนบสาย winch ไว้ด้านข้างนะครับสวยงามลงตัวและอลังการอีกแน่นอนครับตัดมาที่ไฟนะครับผมชุดไฟในงาน Iron Man Metro นะครับ 102 วัตต์จำนวน 9 นิ้วนะครับติดอยู่ด้านหน้ากับกันชนหน้า 2 ดวงสวยงามเป็นต่างหากนะครับที่มาพร้อมกับฝาเหลืองฝาครอบไฟกันการผิดกฎจราจรนะครับตรงนี้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับใครจับให้มาบอกน้าตินเด้อและตัดกลับไปที่ไฟหลังนะครับผมไฟของ Work Light นะครับผมในงาน IRONMAN บอกตรงนะครับผมตรงนี้สวยงามอยู่ด้านบนจำนวน 4 ดวงเป็นงาน 4 นิ้วสวยงามชัดเจน LED ไปเลยนะครับคุณพี่และด้านหลังนะครับผมได้ทำการติดตั้ง ไฟตรงนี้สาดไปด้านหลังในการท่องธรรมชาตินะครับเรียกว่าอาราไฟไปเลยนะครับคุณพี่ส่วนด้านหน้านะครับเสริมความตาแตกเอามาย้ำกับงาน IRONMAN บอกตรงนะครับคันนี้เป็นงาน IRONMAN fullset ปากเป็ดทอดกันเลยนะครับคุณพี่กับงาน32นิ้ว แฝงกันไปเลยนะครับผมลงกันชนหน้านะครับผมขยับขึ้นมาจากหลังคาลงมากันชนหน้า เพื่อเป็นการเสริมสร้างวิสัยทัศน์ในการลุยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะครับและตรงนี้ไม่ผิดกฎจราจรอย่างแน่นอนครับคุณพี่ และยังไม่พอนะครับกับชุดไฟถอยด้านหลังนะครับผมที่มากับงาน IRONMAN อีกเช่นกันนะครับผมเป็นงานขนาด 3 นิ้วนะครับตรงนี้สวยงามและส่องสว่างในการถอยได้เป็นอย่างดีรถคันนี้นะครับมีความจำเป็นในการลุยอย่างสูงนะครับเลยต้องทำการติดตั้งชุดไฟที่เหมาะและเสริมวิสัยทัศน์ให้เต็มและครบวงจรกันเลยครับคุณพี่ครับ และมาถึงจุดสำคัญนะครับที่ไม่พูดไม่ได้เมื่อไม่พูดแล้วนอนไม่หลับนะครับเมื่อนอนไม่หลับก็จะไม่ฝันเห็นหวยแปลวนาติดีนอกเรื่องอีกแล้วนะครับนั่นก็คือซีรีส์ยางนะครับผมจริงๆรถคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนยางและล้อมาหลายซีรีส์แล้วนะครับแต่วันนี้จะยกถึงซีรีส์ปัจจุบันนะครับที่นายยินได้ทำการติดตั้งและใช้งานอยู่ใช้จริงเจ็บจริงลุยจริงนะครับกับยาง DX9 นะครับผมในขนาด 305 70 R16 และรัดสอดใส่รูปแม็กงานเบดเล่งานคราวนะครับในขนาดแม็ก 16 คูณกับ 10 นะครับผมที่มีความหนาความกว้าง 10 นิ้วนะครับกับ ET -30 ล้นๆเลยครับคุณพี่ที่ยื่นออกมาจากนอกซุ้มรถบอดี้นะครับกำลังดีโดยไม่ผิดกฎหมายนะครับตรงนี้สวยงามเต็มซุ้มเตะตาดีเหลือเกินนะครับหายากนะครับคุณพี่สำหรับการยัดยางขนาด 305 นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเพราะการยัดยางในขณะนี้นะครับผมต้องมีการปาดตกแต่งซุ้มที่ลงตัวและสวยงามนะครับและการยกที่ถูกลักษณะตรงนี้น้าตินขอชื่นชมทั้งผู้จัดแต่งและ การตกแต่งของน้ายีนที่มีความสวยงามสมบูรณ์แบบจริงๆครับและน้าตินต้องขอกราบขอบคุณน้ายีนมากๆนะครับสำหรับมิตรภาพดีๆที่ผ่านมาตลอดมานะครับสมกับเป็นไอดอลของน้าตินนะครับผมและมอบความรู้การจัดตกแต่งรถแบบไม่อั้นไม่กักใส่เต็มจัดเต็มทุ่มเทเพื่อมิตรภาพและสิ่งดีๆสู่คนรอบข้างเสมอกับน้ายีนนะครับผมน้าตินต้องขอขอบพระคุณความอนุเคราะห์ที่มอบภาพสวยๆคลิปสวยๆให้น้าตินใช้ในรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศรุตมณีรัตน์เป็นอย่างสูงและกราบขอบคุณมากๆจากใจจริงครับ และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมและคอยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าตินนะครับผมน้าตินมีความสุขและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับสิ่งที่พี่ๆตอบรับและมอบสู่น้าตินนะครับสำหรับวันนี้น้าตินต้องขอจูงมือพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับร่วมเดินทางไปกับน้าตินนะครับสู่โครงการ 1,000 Subscribe นะครับกับช่องอัศรวุฒิมณีรัตน์เจริญตากับรายการน้าตินโชว์รถของน้าตินนะครับน้าตินกำลังจะคลอดรายการใหม่น้าตินหัดสามและน้าตินไปนานะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และฝากรบกวนกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับชมคลิปต่างๆที่น้าตินปล่อยออกมานะครับผมทางช่องนี้สำหรับวันนี้นะครับผมน้าตินขอจากลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีตังใช้นะครับผมจากลากันไปกับภาพรถสวยๆของน้องยีนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ